ใส่แล้วไข่เค็ม ไข่เค็ม ผัดพริกก็หอมนะ ไข่เค็ม เบิ้ลไข่ไปฟองอะไข่ไม่เค็ม ไป เนื้อครับ ไป ใส่น้ำไปหน่อย พอดีเห็นไข่มันเหลือหนึ่งฟองนะฮะ <coughs> ก็เลยนึกอะไรไม่ออกอะ มีปลาหมึกผัดไข่เค็มแล้วเอาเนื้อผัดไข่เค็มแล้วกันฮะ สีสันสวยเหมือนกัน เติมน้ำไปหน่อยครับ มาปรุงรสนะครับ น้ำตาล ช้อน ซอสหอย ช้อนโต๊ะ ซอสปรุงรส ครึ่งช้อน ไป อันนี้สูตรผมเองนะเอาตายลวก ไม่เป็นใครอุปกรณ์ อย่างอื่นก็ไม่ครบครับไม่ค่อยมีอะไรเลย ใส่พริก โอเคนะ ผมเดาว่าผมต้องใส่น้ำตาลเพิ่มแน่ๆเลย อร่อยอยู่นะ ขอน้ำตาลนี่นะแค่นี้ พอ ใส่น้ำไปหน่อย กระเทียมไปดับเนื้อหน่อย หอมใหญ่ อุปกรณ์มาครบขึ้นช่ายก็ไม่มีครับ ไม่มีอะไรเลย จะว่ากันนะครับ เป็นสูตรของผมเอง ไม่ต้องซีเรียส ใครอยากทำก็ทำ ไปต้นหอม เสร็จ เสร็จแล้วครับ เนื้อผัด พริกเผา สุดแสนแซ่บ เป็นไง ผมใส่เนื้ออยู่แล้ว เป็นไงเรา